คนที่เป็นสัพพัญญูมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้าแล้วเราเชื่อคำของพระองค์ท่าน แล้วนำมาประพฤติปฏิบัติ อย่างในวันนี้ที่เรา รักษาศีลห้ากันอันนี้ก็พุทธวจนะที่พระองค์ตรัสสอนไว้ เราลองดูว่ามันดีไหม การไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมามันดีทั้งนั้นน่ะ ดีคือการไม่เบียดเบียนกัน ใช่ไหม มันไม่เบียดเบียนกัน พระศาสดาบอกว่าการฆ่าเนี่ย นะ เธอชอบไหม นะมีใครมาฆ่าเธอเธอชอบไหม บอกไม่ชอบ แล้วเธอนำธรรมะที่ไม่ชอบเนี่ยไปมอบกับคนอื่นเนี่ยคิดว่าคนอื่นเขาจะชอบไหม ไม่ชอบ ถ้างั้นก็อย่าฆ่านะ มันเบียดเบียนกันไม่ดีใช่ไหมเรายังไม่อยากถูกฆ่าเลย